สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนะผม วันนี้นะครับ ในวันที่ฝุ่นแม่งโคตรจะเยอะเลยนะ แต่เราก็ทำเพื่อ เอฟ ซี นะผมเพื่อนๆทักมาถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยรีวิวเลย เพราะว่าหนึ่งครับเชียงใหม่ตอนนี้ฝุ่นเยอะมากนะเพื่อนๆลองดูรอบๆดิแพนไปดูที่ตึกดิโอ้โหเป็นไง
ไม่เห็นเลยครับ
ดูตึกตึกสูงๆเสียดฟ้าดิ เรียกได้ว่า <coughs> คันคอเลยนะเพื่อนๆ <coughs> แต่แม้ผมอยู่บนรถนะ โอเค วันนี้นะผมมีเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ของชาว เจ เอ็น Bike มอเตอร์ไซค์มือสองนะเพื่อนๆ คือเจ้า Sportster สี่สิบแปด คันนี้นะผม เอ็งดูดิว่าคันนี้แม่งหล่อไหม
หล่อสุด
โอ้ย คันนี้นี่คือพูดได้เลยนะเพื่อนว่า ครบทรงองค์ประกอบแล้วนะ แหม เป็นไง เขาเรียกว่าครบทรงองค์ประกอบนะเพื่อนคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น สี่สิบแปด ที่หล่อมาก เพราะว่า สี่สิบแปด ส่วนน้อยที่ใส่ท่อ TBR เนี่ยหรือ Two Butter เนี่ยจะใส่เป็นสีเงินสีเลดนะ แต่คันนี้คือใส่สีดำ มันเพิ่มความดุดันให้กับรถนะเพื่อน คือเอาง่ายๆว่าหล่อมาก แล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอะ อกไก่ด้านล่างด้วย มันทำให้รถแบบดูเข้าทรงนะ ทุกอย่างเลย เป็นไง หล่อนะคันนี้ เอ่อ ทำให้รถดูเข้าทรง ก็เลยอยากจะมา รีวิวให้ เอฟ ซี ของพวกเราได้ดูกันนะครับผม ท่ามกลางฝุ่น ควัน <laughs> เอาล่ะ มาเข้าเรื่องดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับผมคือ Sportster นะ สี่สิบแปด นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะเพื่อนๆ อ่า คันนี้นะครับ มาดูเลขไมล์กัน ดูดูของแต่งกันก่อนดีกว่า อ่า ของแต่งคันนี้นะผมมีกรองอากาศนะเพื่อนๆ แต่งนะผมท่อ TBR นะ จูนเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เป็นไง ท่อกรองกล่องจูนมาเรียบร้อยนะครับผม กล่องรู้สึกจะเป็นของ เอ้ย กล่องจูนรู้สึกเป็นของอ่า Skimming นะเพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ใช่ คันนี้ก็ถือว่าครบหมดแล้วนะ แล้วมาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันดู มาดูกันที่ดุมหลัง นะ ดุมหลังหมุดแต่งเรียบร้อยนะเพื่อน สวยงาม แล้วก็หมุดข้าง ปิดล้อนะ นี่ หมุดปิดล้อนะครับผม เป็นของ Rough Craft นะครับผม หน้าหลังเลย สวย นะเพื่อนๆ มีสำหรับใครที่ชอบเล่นสนุกนะ นี่มีให้ด้วยนะ ลูกสนุกเนี่ยวางสนุกกันไปเลย เลขแปดด้วย รอเลย นะ มีชุดไฟหน้า แอล อี ดี นะ ให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะผม เปิดสวายไฟนี่ส่องสว่างได้เลยนะเพื่อนๆไง ชุดฝาฝา primary แต่งซ้ายขวานะเพื่อนๆเหมือนฝั่งนี้นะผมแต่งซ้ายขวาเลยนะ นี่ primary สวยๆเลย คือเก็บดำมาหล่อเลยคันนี้ ชุดทะเบียนข้างแต่งนะผม ยึดมาพักเท้านะครับสำหรับคนซ้อนนะเพื่อนๆเรียกได้ว่า คันนี้คือ อ่า ครบทรงองค์ประกอบเลย มีสายหัวเทียนของ Screaming Eagle ด้วยนะเพื่อนๆถือว่าสวยมากๆเลยนะคลิปเสื้อหล่อๆอ่า ก็คันนี้นะผมเลขไมล์นะเพื่อนอยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นสองพันกิโล เป็นไง กับของแต่งสภาพแบบนี้นะ ที่ว่าจัดทรงแบบนี้นะเพื่อนก็คือหาได้ยากนะ อย่าง Sportster สี่สิบแปด เนี่ย limited ไปแล้วนะเรียกว่าหากันให้ควักเลย แต่ผมว่าคันนี้หล่อจริงนะ หล่อไหม
เหรอ
ลองดูดิ โคตรจิโก้อะดูดิ
กินกาแฟ
เออ
ได้ทั้งวัน
จุ้ยนะ แบบหล่อเลยนะแต่งตัวแบบเท่ๆนะ โห ดูดิ แม่งหล่อว่ะ เดี๋ยวผมไปลองสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังดูก่อน ไง ท่อนี่จะออกมาเป็นลูกเลยนะ Two Brother นี่ดุมากดุดันมาก คือถ้าเปิดนี่ก็ เปิดนี่ก็ดังเลยอะ Two Brother นะ ไฟแลบออกตูดเลยอะเดี๋ยวผมจะลองวนให้เพื่อนดูก่อนว่าคันนี้หล่อไหมนะ เดี๋ยวผมไปลองวนให้เพื่อนดูหล่อไหมเอ็งว่าหล่อไหม
รอนะ
หล่อนะ นะไปดูกันนะลองดู โอ้หล่อหล่อ คันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงนะจิโกของจริงเลยท่อ Two Brother สีดำนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าสำหรับใครนะผมที่สนใจนะผมเจ้า Sportster สี่สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้นะผมของแต่งครบๆอย่างนี้นะเพื่อนๆร้านเราตั้งขายที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาเดิมนะครับผมจัดไฟแนนซ์เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน บาทนะครับผมก็สำหรับใครนะผมที่สนใจสามารถติดต่อที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับผมและถ้าใครซื้อคันนี้นะเพื่อนๆเรามีโปรโมชั่นให้นะผมโปรโมชั่นของเราคือ service จากทางร้านนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดนะเพื่อนๆก็คือไม่ต้องกังวลเลยไปถึงมือลูกค้าเนี่ยเติมน้ำมันขับได้อย่างสบายใจเลยนะผมแล้วก็ ทางร้านเรานะครับแถมโปรโมชั่นขัดเคลือบสีระดับ top coat ให้เป็นกราฟีนเซรามิก top coat นะผมให้ฟรีจัดส่งถึงหน้าบ้านให้อีกฟรีนะผมก็สำหรับใครนะผมที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่แจ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็หรือถ้าเกิด ใครที่อยากดูรถสวยๆคันอื่นนะผมไม่ว่าจะเป็น Sportster สี่สิบแปด Iron พันสอง พวก Dyna Triumph อะไรนะผมสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองได้เลยนะผมยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปกับเจ้า สี่แปด คันนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ